อาจารย์แม่อาจารย์แม่ ตามที่ท่านบอกข้าจัดการเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าเจ้าจะเป็นเด็กที่เงอะงะแต่เจ้าก็นับถือได้ว่าว่องไวว่องไวเลยทีเดียว มีบางอย่างที่ข้าอยากจะเตือนเจ้าอีกครั้ง สิ่งประดิษฐ์ระดับลึกลับและระดับปฐพีของเจ้า แม้ว่าพวกมันจะไม่มีวิญญาณ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นสมบัติที่ดีเช่นกัน สิ่งประดิษฐ์ที่มีระดับไม่ได้มีอยู่เฉพาะในโลกแห่งโลกขุนเขาและทะเลเท่านั้น ในอนาคตเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนหินวิญญาณที่ทรง วิญญาณ ในอนาคตเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนหินวิญญาณที่เป็นทรัพยากรจำนวนมากเพื่อใช้แลกเปลี่ยนในโลกอื่นได้ เพื่อช่วยสัตว์อสูรที่อ่อนแอเช่นสหายของเจ้า เจ้าเต็มใจใช่หรือไม่ ข้าเต็มใจ ถึงแม้ว่าสิ่งประดิษฐ์จะถูกใช้งานไปจนหมด แต่ก็ยังสามารถหาใหม่ได้ แต่ถ้าหากเพิงเพิงหายไป ข้าก็ไม่สามารถหาใหม่ได้ เพิงเพิงเป็นสหายที่สำคัญยิ่งกว่าเสียสิ่งประดิษฐ์ ยิ่งกว่านั้น เพิงเพิงไม่ใช่สัตว์อสูรที่อ่อนแอ พวกนางแข็งแกร่งและทรงพลัง หืม วิธีที่ใช้สิ่งประดิษฐ์ถือเป็นอิสระของเจ้า แต่ข้าแค่อธิบายคุณค่าของสิ่งประดิษฐ์ให้เจ้าฟังเท่านั้น พอตกกลางคืนเจ้าจะ ฮึม อ่ะ ท่านปู่ อย่าทุบ อย่าได้ทุบตีท่านปู่เลย แต่แก่ที่จะตายอยู่แล้ว ไม่คิดเลยว่าจะทนต่อการทุบตีได้ถึงขนาดนี้ อย่าได้เสียเวลาเลย รีบยอมจำนนซะ เป็นเวลาหลายหมื่นปีที่เผ่าชวน ชวนซานของข้าอยู่ห่างไกลจากป่าแห่งนี้ ทำไมมนุษย์หมาป่าอย่างพวกเจ้าถึงต้องมาทำร้ายพวกข้าด้วย ผู้นำเผ่าชวนซาน หวงซาน ทำไมหรือ นายท่าน ตาแก่ เผ่าชวนซานของเจ้าเป็นเผ่าหนูที่ซ่อนตัวใต้ดินมาตลอดชีวิต พวกเราเผ่ามนุษย์หมาป่าหาได้สนใจเจ้าไม่ ถ้าหากท่านชิงหวงไม่ได้ออกคำสั่งให้พวกข้ารวบรวมสัตว์อสูรและ ดินแดนใกล้เคียงทั้งหมดเข้าร่วมพันธมิตรหมื่นอสูร มีหรือพวกข้าจะมายุ่งเกี่ยวกับเผ่าอ่อนแออย่างพวกเจ้า ท่านชิงหวงมีเมตตา เป็นเกียรติ ถือเป็นเกียรติยศสูงสุดของพวกเจ้าที่ได้เข้าร่วมพันธมิตรหมื่นอสูร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เผ่าชวนซานจะกลายเป็นข้าราชบริการของเผ่ามนุษย์หมาป่าของเรา ชีวิตและความตายของพวกเจ้าจะอยู่ในมือของมนุษย์หมาป่าของพวกเรา ผู้นำกลุ่มที่สี่ของพันธมิตรหมื่นอสูร คังหลี่ จากข่าวลือที่ข้าสืบมา เผ่าของเจ้ามีสมาชิกจำนวนเผ่าอย่างน้อยสองร้อย แต่ที่นี่มีนับมีน้อยกว่าสามสิบ ข้ารู้ว่าเผ่าชวนซานของเจ้าชำนาญเรื่องการขุดดินถ้ำ เจ้าซ่อนพวกมันไว้ใช่ไหม เจ้าต้องมอบคนของเผ่าชวนซานทั้งหมดให้ข้าภายในสิบห้านาที เจ้าข้ามเรื่องไร้สาระอะไรของเจ้า พันธมิตรหมื่นอสูรข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ข้ารู้แค่ว่าผู้ปกครองโลกขุนเขาและทะเลที่แท้จริง มีเพียงผู้เดียวคือเทพจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางผู้ยิ่งใหญ่ เขาปราบสงครามเผ่าต่างๆและทำให้พวกข้าเผ่าชวนซานอยู่อย่างสงบสุขและปลอดภัยในผืนป่าแห่งนี้ เผ่าชวนซานของข้าจงรักภักดีต่อเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางเท่านั้น เผ่ามนุษย์หมาป่าของเจ้าและพันธมิตรหมื่นอสูรไม่มีอะไรมาขวางทางเทพจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางได้ เผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหาง แน่นอนว่าการเจรจากับเผ่าพันธุ์ที่อวดดีและโง่เขลาอย่างเจ้าฉะนั้นช่างเสียเวลาเปล่า นี่เมื่อเจ้าไม่ยอมจำนน ก็จงตายเสียเถอะ อะ อึก เจ้าอย่าได้อยู่หันไป เจ้าอย่าได้หุนหันเป็นเด็ดขาด ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นของและการมองเห็นของหมาป่าจะลดต่ำ ลงหลังค่ำคืน และเจ้าต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ไม่เพียงแต่เจ้าจะไม่สามารถช่วยชีวิตสหายของเจ้า และคนในเผ่าของเจ้า ของสหายเจ้าได้ในตอนนี้ แต่เจ้าจะทำลายแผนที่วางไว้ทั้งหมดและทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย อดทนไว้และรออีกสี่ชั่วยาม อีกไม่นานก็จะค่ำแล้ว ท่านปู่ จงฟังให้ดี เจ้าพวกหนูซวนชาน เผ่าจิ้งจอกสวรรค์จะกลายเป็นเพียงประวัติศาสตร์ในไม่ช้า และหลังจากนี้โลกขุนเขาและทะเลจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของพันธมิตรหมื่นอสูร ผู้ที่อ่อนแอจะตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่ง และผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือผู้อื่น ตอนนี้ข้าจะให้รางวัลแก่ผู้ที่บอกที่ซ่อนถ้ำของ ที่ซ่อนของถ้ำและที่ตั้งของเผ่าที่เหลืออยู่ด้วยหินวิญญาณหนึ่งร้อยก้อน ข้าต้องการเห็นเผ่าชวนสารทั้งหมดภายในหนึ่งเวลาหนึ่งชั่วยาม มิเช่นนั้น ข้าจะฆ่าล้างเผ่าชวนสารทั้งหมดไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ไม่มีใครพูดอย่างนั้นหรือ ดี เช่นนั้นข้าจะเริ่มจากเจ้าเด็กโง่นี่ก่อนก็แล้วกัน เจ้าพวกบัดซบ เทพจิ้งจอก เทพจิ้งจอกสวรรค์จะไม่วันปล่อยพวกเจ้าไปแน่นอน หยุด เลิกรังแกเด็กๆแล้วมือสกปรกออกของเจ้าออกไปซะ ท่านปู่ เจ้าอาจจะพูดว่าเผ่าชนสาวของข้าเป็นขยะอ่อนแอ แต่เจ้าก็ยังฆ่าข้าไม่ได้ด้วยซ้ำ ก็เท่ากับว่าเจ้าเป็นขยะยิ่งเสียวกว่าขยะด้วยซ้ำ เผ่ามนุษย์หมาป่าที่มีดีแต่ปาก เจ้าคิดว่าข้าจะฆ่าข้าได้ง่ายๆงั้นหรือ ด้วยแรงอันน้อยนิดงั้นหรือ มีดเล่มนี้ฆ่าเจ้าไม่ตาย ดีมาก ต่อไปข้าจะให้เจ้าได้เห็นว่าความโหดร้ายที่แท้จริงคืออะไร อาจารย์แม่ ข้าจะต้องช่วยพวกเขา พลังวิญญาณของนางมาถึงจุดสูงสุดแล้ว หากถูกระงับ มันจะนำไปสู่ปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เผ่ามนุษย์หมาป่าจะโจมตีทันที พวกเขาไม่สามารถรอได้ถึงห้าสิบนาที อาเย่บอกว่าข้าไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของนางได้ และนางต้องแก้ปัญหาเรื่องการช่วยชีวิตผู้คนด้วยตัวเอง ซึ่งมันลำบาก ถ้าเช่นนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้น นั่นคือวิธีเดียวที่จะช่วยได้ หืม ทำไมจู่ๆถึงมืด ทำไมจู่ๆถึงมืดลงล่ะ ลงมือได้ ควันนี้เป็นปัญหากั้นหายใจเอาไว้ อย่าได้สูดมันเข้าไป ควันนี่ เป็นแค่เด็กน้อยแต่กลับกล้าหาญโจมตีเผ่ามนุษย์หมาป่าของข้า มนุษย์หมาป่าก่อนนี้ข้าจะนับหนึ่งถึงสาม ไม่สิ เจ้าพวกมนุษย์หมาป่าที่หาญกล้ารังแกเผิงๆและครอบครัวของนาง องค์หญิงผู้นี้จะฝังพวกเจ้าไว้ใต้ดินให้หมดทุกตัว